สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋านะคะ ทุกคนมาแล้วค่ะ ห้องนอนของน้องฟินนะคะ Bedroom Makeover นะคะ แปลงโฉมห้องนอนใหม่ให้น้องฟินนะคะ จริงๆแล้วห้องนอนของน้องฟินนะคะจ๋าใช้เวลาทาสี เร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณสองวันก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าห้องนอนของน้องเนี่ยเล็กกว่าห้องนอนอื่นๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจ๋าก็ไม่ได้ทาสีทั้งห้องด้วยนะคะ ก็เสร็จค่อนข้างจะเร็วนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนนะคะมาดูนะคะว่าห้องนอนของน้องนะคะ หลังจากแปลงโฉมห้องนอนให้น้องแล้วนะคะ ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะจ๋าก็จะใช้เทปกาวกันเปื้อนนะคะ ติดก่อนที่จ๋าจะลงมือทาสีนะคะ ส่วนเตียงของน้องฟินนะคะ ก็น้องก็ยังใช้เตียงเก่านะคะ เพราะว่าสภาพยังโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็เตียงของน้องก็ยังอยู่ในห้องนะคะ เราไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปไหนนะคะ แต่ว่าจ๋าใช้เป็นตัวพลาสติกนะคะ คลุมไว้กันเปื้อนนะคะ ก่อนที่จ๋าจะลงมือทาสีนะคะ ห้องนอนของน้องฟินนะคะ น้องเขาอยากได้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเทานะคะ นี่ก็เป็นสีนะคะที่เราจ๋าจะใช้ทาสีห้องของน้องวันนี้นะคะ ซึ่งสีน้ำเงินนะคะ ก็มีชื่อสีว่า Indigo นะคะ ก็สีก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋าว่าสีนี้มันสวยมากๆนะคะ แต่ว่าตอนที่จ๋าทาครั้งแรกนะคะจ๋ามีความรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างจะแบบมันเข้มข้นนะคะ แต่เวลาสีแห้งออกมาแล้วนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะจ๋าชอบมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะใช้เป็นแปรงฟองน้ำนะคะ ทาบริเวณตามมุมข้างบนแล้วก็มุมข้างล่างนะคะ บริเวณที่ไม้ทาสีลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงก่อนนะคะ ก่อนที่จ๋าจะลงมือทาสีในบริเวณส่วนที่เหลือนะคะ
Of the past and the memory of you just come running back. Pictures of sunny days with your smile in the back. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay.
Unlike my friends, you are
นี่ก็เป็นสีเทานะคะ ที่จ๋าจะใช้ทาสีห้องน้องฟินนะคะ สีก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ สีนี้นะคะมีชื่อสีว่า Silverplate นะคะ ซึ่งสีนี้สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนจำห้องใน guest room ได้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ สีก็จะเป็นสีโทนเดียวกับห้องน้องจัสมินแล้วก็น้องฟีบี้นะคะ แต่ว่าสีจะอ่อนลงมาหน่อยนึงนะคะ สีนี้สวยค่ะทุกคนจ๋าชอบจ๋าว่ามันดูแล้วมันสบายตาดีนะคะจ๋าก็จะทาสีประมาณสองรอบนะคะ
I hope we can be friends. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my
ตอนนี้นะคะจ๋าก็ทาสีเสร็จแล้วนะคะจ๋าก็จะเก็บแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณในห้องนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณเตียงของน้องฟินด้วยนะคะ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะคะ
Unlike my friends, you are nothing like them. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine and got time. I'm not broken, not broken, not broken.
นี่ก็เป็นเตียงนอนของน้องฟินนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ trundle bed เป็นเตียงแบบประมาณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเตียงเสริมอะค่ะทุกคน ซึ่งจะมีเป็นแบบกล่องข้างล่างนะคะ ที่ใส่ที่นอนเสริมแบบไว้สอดใต้เตียงได้นะคะ ก็สะดวกเวลาแบบน้องฟินมีเพื่อนฝูงมานอนด้วยนะคะ แต่จ๋าซื้อเตียงนี้มาไม่ได้มาพร้อมที่นอนนะคะ เตียงแล้วก็ที่นอนเราซื้อแยกต่างหากนะคะ จ๋าซื้อเตียงแล้วก็ที่นอนมาจากเวแฟร์นะคะ
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, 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 I wonder what's that like? I, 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 I have got in my My mind, but
ตอนแรกนะคะเราจะวางเตียงน้องฟินนะคะติดกับฝาผนังฝั่งหน้าต่างนะคะแต่พอทำไปทำมานะคะไม่รู้สิจ๋าคิดไปต่างๆนานานะคะเพราะว่าน้องฟินเป็นเด็กที่วัยค่อนข้างจะซนนะคะน้องเขาชอบแบบปีนป่ายมากๆเลยนะคะจ๋ากลัวว่าแบบน้องเขาจะกระโดดบนเตียงแล้วแบบปีนป่ายหน้าต่างอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะซึ่งหน้าต่างก็มีล็อกนะคะแต่ว่าล็อกค่อนข้างจะเปิดปิดค่อนข้างจะง่ายนะสามีจ๋าเขาจะไปซื้อตัวล็อกมาติดใหม่นะคะให้แข็งแรงแล้วก็น้องไม่สามารถที่จะแบบเปิดเองได้นะคะเราก็เลยตัดสินใจวางเตียงน้องฟินนะคะอยู่กลางห้องนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางจะมีแบบมีเนื้อที่ให้จ๋าได้วางเป็น ตัว nightstand นะคะเป็น โต๊ะวางโคมไฟน้องด้วยนะคะแล้วก็จ๋าว่ามันดูดีกว่าเยอะเลยนะคะ
I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't
แล้วก็สามีจ๋าเขาจะเช็ดทำความสะอาดกระจกด้านนอกนะคะเพราะว่าจ๋าเอื้อมไม่ค่อยถึงนะคะจ๋าก็เลยให้สามีเป็นคนเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดกระจกด้านนอกนะคะ
I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand?
นี่ก็เป็น dresser ของจ๋าเองนะคะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบมีลิ้นชักนะคะซึ่ง dresser ตัวนี้นะคะจ๋าไม่ได้ใช้แล้วนะคะเดี๋ยวจ๋าจะเอามาทาสีใหม่นะคะอันดับแรกเลยนะคะจ๋าก็จะมาถอดตัวมือจับลิ้นชักออกให้หมดนะคะหลังจากนั้นจ๋าก็จะทำความสะอาดนะคะจ๋าจะใช้น้ำเปล่าผสมกับน้ำยาล้างจานนิดนึงนะคะแล้วก็ชุบผ้าให้เปียกนะคะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วเลยนะคะก่อนที่จ๋าจะลงมือทาสีนะคะ จ๋าจะใช้ chalk paint นะคะในการทาสีเฟอร์นิเจอร์วันนี้นะคะซึ่งสีที่จ๋าใช้นะคะก็จะเป็นสีเทาเข้มนะคะซึ่งสีนี้สวยมากๆเลยนะคะทุกคนเวลาทาออกมานะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นในวิดีโอนะคะตอนที่จ๋าทาสีเสร็จนะคะเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะจ๋าว่ามันเข้ากับห้องนอนของน้องนะคะ
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. Ah, they try to bring a sucker down, singing louder than they.
และจ๋าก็จะใช้เป็นไม้ทาสีแบบลูกกลิ้งนะคะใช้ทาเฟอร์นิเจอร์วันนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นในวิดีโอนะคะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะคะ
Down love, not when we shine so bright.
จะใช้แปรงทาสีที่เป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะคะทุกคนจ๋าชอบมากๆเลยนะคะแบบ มันช่วยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็แบบทำให้เราทาสีออกมาแล้วสีแบบดูเรียบนะคะ สม่ำเสมอจะแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่แบบเริ่มทาสีใหม่ๆนะคะ ลองเอาลองซื้อเป็นตัวไม้ทาสีแบบเป็นลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ไปใช้ดูนะคะ ช่วยประหยัดเวลาได้เร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบริเวณตามขอบแบบตามมุมต่างๆที่ไม้ทาสีลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงนะคะจ๋าก็จะใช้แปรงเป็นแบบแปรงฟองน้ำนะคะ ใช้แปรงนั้นในการทาสีก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณแบบนี้นะคะ เราใช้เป็นแบบไม้ทาสีแบบลูกกลิ้งแบบนี้นะคะ ทุกคนช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะ
Sip me up like lemonade, we both know it's bittersweet. Ah, this sorriness will bite your tongue, no one is forever young. No. Listen the rhythm, I'm feeling brand new. Keep pushing forward, it's gonna save you. Never look down, love, not when we shine so bright. I know the sun is getting warmer, but when we soar away among the clouds, the sky is just a border. But when we're floating up like helium.
ตอนนี้นะคะจ๋าก็ทาสีเฟอร์นิเจอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สีก็แห้งแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้จ๋าจะใช้เป็นแว็กนะคะ ซึ่งเป็น clear wax ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งแว็กนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการแบบรักษาเนื้อไม้นะคะ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะคะ วิธีการใช้นะคะจ๋าก็จะใช้ผ้านะคะ แล้วก็จุ่ม ทาให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ผ้าสะอาดอีกผืนนะคะ เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ
I just wanna hold you.
I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive.
แล้วก็ในส่วนของมือจับลิ้นชักนะคะจ๋าก็จะเอามาทาสีใหม่เหมือนกันนะคะจ๋าจะใช้เป็นสีแบบเป็นสเปรย์นะคะ เป็นสีเงินนะคะจ๋าว่าสีเทาเข้มแล้วก็สีเงินน่าจะเข้ากันนะคะ
You are, you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution.
ตอนนี้ dresser นะคะ แล้วก็มือจับลิ้นชักที่จ๋าทาสีใหม่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอาตัวมือจับลิ้นชักนะคะ มาใส่กลับที่เดิมนะคะ ออกมาจ๋าพอใจมากๆเลยนะคะ
You are the solution. Everything I needed.
ตอนนี้นะคะสามีจ๋าเขาก็กำลังติดตั้งประมาณเหมือนตะขออะค่ะ ก็คือแบบเป็นตัวยึดนะคะ ระหว่างฝาผนังแล้วก็ตัวตู้ dresser นะคะ เป็นตู้ใส่เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าการล้มนะคะ ซึ่งน้องฟินเขาค่อนข้างจะซนนะคะ เขาแบบชอบปีนป่ายนะคะ เราก็แบบเพื่อความปลอดภัยของน้องนะคะ ก็ใช้ตัวยึดไว้ดีกว่านะคะ
You are the solution.
นี่ก็เป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ในห้องน้องฟินอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัว nightstand นะคะ เป็นโต๊ะวางโคมไฟของน้องนะคะจ๋าก็จะเอามาทาสีเหมือนกันนะคะจ๋าว่าสีนี้มันสวยแล้วก็มันเข้ากับตัวตู้เสื้อผ้าของน้องนะคะ
You are the solution. You are the solution. I just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, you are.
เดี๋ยวจ๋าจะเช็ดทำความสะอาดพัดลมนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปตกแต่งห้องน้องฟินกับจ๋านะคะ
I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you Mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you, I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh.
Call it a day. Call it a day. Call it a day. Call it a day.
Call it a day. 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 Fight off a thousand monsters hiding in the sands on Mars. Hijack a flying saucer, steady on the hand. Fly home, sweet home, where the saucers go to get all cleaned up and put away. Call it a day. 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 Call it a day.
ทุกคนจะเห็นว่ารถค่อนข้างจะ <laughs> เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องฟินเขาเป็นคนที่ชอบรถมากๆเลยนะคะ ก็จะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้น้องฟินเข้ามาดูข้างในห้องนะคะ ว่าน้องชอบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าน้องเขาวิ่งเข้าๆออกๆนะคะ บางอย่างที่จ๋าตกแต่งน้องเขาก็เห็นแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นบางอย่างที่น้องเขายังไม่เห็นนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องเขาเข้ามาดูนะคะ ว่าน้องเขาชอบหรือเปล่านะคะ แล้วก็จ๋าหวังว่าวิดีโอนี้นะคะ อาจจะเป็นไอเดียสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่กำลังจะตกแต่งห้องให้ลูกชายนะคะ ก็เอาไอเดียของจ๋าไปใช้แล้วก็ประยุกต์ได้เลยนะคะจ๋ายินดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะจ๋าก็จะเอาคลิปตกแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสมาฝากทุกคนกันนะคะ แล้วก็จ๋าจะพยายามทำคลิปทำความสะอาดมาฝากทุกคนกันด้วยนะคะในคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าจ๋าไม่ได้ทำคลิปทำความสะอาดมาได้สักพักแล้วนะคะ เพราะว่าจ๋าแบบยุ่งๆนะคะทำทาสีห้องให้ลูกแล้วก็ตกแต่งห้องให้ลูกนะคะ ก็เลยแบบมันไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จ๋าจะพยายามเอาคลิปมาฝากทุกคนกันอย่างแน่นอนนะคะ และจ๋าก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่คอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้จ๋าตลอดจ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย
Wow!
Car.
Yeah.
Then look at your T V. It's a big T V.
Big
Wow!
<laughs> Yeah, big T V. You like pillows?
This my queen! I like my queen. Come, mommy.
ขอบคุณครับมามี Give me hug.
Mommy.
<laughs> Oh, that's so cute.
Bye bye for kiss.
คันนะส่งจูบแบบนี้แบบนี้ Bye
Bye.
Bye น้องฟินมาไปพา daddy ไปดูห้องด้วย
Hey, look!
Oh, you think Daddy?
Oh, so great.
Wow, looks so great. I love it.
Dad, look at the star!
Oh, yeah.
Oh yes, star. นี่ like that. Like that. Oh, look at that. อ๋อ <laughs>
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight.